ครับผมก็นะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งที่ช่องเลขเด็ดแอปเปิลนะครับสูตรหวยพารวยนะครับเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่แบ่งปันนะครับหวยฟรี กราบสวัสดีนะครับเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็สวัสดีสมาชิกทุกๆคนนะครับที่ติดตามช่องเลขเด็ดแอปเปิลนะครับกับผมก็กราบขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะครับอย่างน้อยๆนะครับวันนี้ที่ใครกำลังรับชมอยู่เรามีช่องทางนะครับแบ่งปันหวยสูตรหวยนะครับ ที่คำนวณ ออกมาเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นนะครับ เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับเป็นอีกหนึ่งช่องนะครับที่แบ่งปันหวย นะครับสูตรหวยให้กับเพื่อนสมาชิกช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับสำหรับสมาชิกทุกๆคน หลังจากที่ Apple นะครับคำนวณในส่วนของชุดเทียบชนสิบล่างสองสูตรให้แล้วนะครับก็หวังว่าหลายคนคงจะเซฟไว้นะครับสำหรับวันนี้นะครับเรามีสูตรหน่วยล่างนะครับสองสูตรนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้ถ้ายังไง Apple คำนวณเสร็จนะครับหลักหน่วยเดี๋ยวผมจะจับคู่จะจับคู่ให้นะครับกับชุดหลักสิบเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับ มีช่องทางนะครับ ที่ Apple แนะนำนะครับก็คือ แอท เอ พี เจ็ดเจ็ด นะครับสมาชิกท่านไหนที่กำลังมองหาช่องทางนะครับอยากได้หวยลาวหวยไทยนะครับชุดสรุปชุดเด่นนะครับให้สมาชิกทุกท่านนะครับ แอท เอ พี เจ็ดเจ็ด นะครับเป็นช่องทางอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ Apple แอดเข้าไปแล้วนะครับมีเปอร์เซ็นต์ส่วนลดเยอะมากนะครับเราไม่เพียงมีเปอร์เซ็นต์ส่วนลดเยอะเรายังมีนะครับ หวยลาว นะครับเรามีช่องทางหวยลาวให้ท่านเลือกซื้อโดยเฉพาะให้แค่บอกว่านะครับติดตาม Apple เข้ามาเปอร์เซ็นต์ส่วนลดท่านจะได้ทันทีนะครับเราจะ ไปพบกันที่ แอท เอ พี เจ็ดเจ็ด อย่าลืมนะครับผมนะวันนี้นะครับหลักหน่วยล่างสองสูตร Apple จะคำนวณโดยการนำของรางวัลที่หนึ่งบวกกับหลักสิบล่างเราจะใช้หลักหมื่นบวกหลักพันและหลักสิบบวกหลักหน่วยทำการนะครับบวกกับหลักสิบล่างสองครั้ง นะครับผลลัพธ์ที่เราได้ออกมาเนี่ยเราจะบวกหนึ่งและบวกสองนี่คือสูตรที่หนึ่งส่วนสูตรที่สองง่ายๆนะครับ Apple จะนำหลักสิบบวกกันสองครั้ง ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็จะบวกหนึ่งบวกสองเหมือนกันแล้วทีนี้เราจะมาเทียบดูว่าหลักหน่วยล่างเราจะได้ตัวไหน งวดที่หนึ่งนะครับ งวดที่หนึ่งนะครับหมื่นบวกพันบวกสิบบวกหน่วยและบวกสิบสองครั้งนะครับดูตามหมึกปากกาผมได้เลยนะครับผมนะสี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าบวกสาม สิบสอง สิบสองบวกเจ็ด สิบเก้า สิบเก้าบวกเก้านะครับยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกเก้า สามสิบเจ็ด นะครับเราก็ใส่เจ็ดนะครับ เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกสองเป็นสิบ นะครับเจ็ดแปดศูนย์นะครับคือสูตรที่หนึ่งทีนี้สูตรที่สองของเรานะครับสามบวกสามเป็นหกใส่ไปครับ หกบวกหนึ่งนะครับเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองนะครับเป็นเก้า นี่ครับ เราคำนวณออกมาแล้วนะครับก็คือได้คู่เจ็ดนะครับนี่ครับ งวดที่หนึ่ง เราได้คู่เจ็ด ทีนี้เรามาดูว่างวดประจำวันที่ นะครับของงวดประจำวันที่ ศูนย์หกหนึ่งนะครับของงวดประจำวันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ดปีหกสิบสี่นู่นเลยนะครับเราจะได้ตัวไหนผลรางวัลนะครับเจ็ดหกหนึ่งล่างห้าเจ็ด นี่ครับ ถ้าล่างห้าเจ็ดนะครับนั่นก็หมายความว่านะครับสูตรหลักหน่วยเราเข้าเป็นงวดที่หนึ่ง นี่ครับ เห็นไหมครับ ทีนี้เรามามองงวดที่สองกันนะครับสามบวกสองนะครับเป็นห้า ห้าบวกหก สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งนะครับเป็นสิบสอง สิบสองบวกห้า สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกห้าเท่ากับยี่สิบสอง นะครับถ้ายี่สิบสองเราก็ใส่สองเลยครับหลักหน่วย สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกสองเป็นห้านะครับ เราจะได้ที่สอง สาม ห้านะครับคือสูตรที่หนึ่ง นั่นเองนะครับผมนะอาสูตรที่สองของเรานะครับหกบวกหกนะครับเป็นสิบสองเราก็ใส่สองเลยครับ สองบวกหนึ่ง นะครับ สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกสองเป็นห้า นะครับ เราได้คู่สองคู่สามคู่ห้าฉะนั้นเนี่ย Apple จะยังนะครับผมจะยังไม่ไม่ไอ้นี่นะครับผมจะยังไม่อ่าวงกลมให้เพราะว่าตัวเลขเนื่องจากว่าตัวเลขของเรานะครับไปชนแค่สามตัวฉะนั้นเรามาลุ้นดูว่าจะออกอะไรครับผลรางวัลสองตัวล่างนะครับออกแปด สอง นะครับแปด สองนะครับแปด สองหลักหน่วยของเราเข้าที่เลขสอง นี่ครับ เห็นไหมครับทีนี้เรามาดูงวดที่สามกัน เจ็ดบวกเจ็ดนะครับสิบสี่ สิบสี่บวกห้า สิบเก้า สิบเก้าบวกแปดนะครับเท่ากับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกแปด สามสิบห้า สามสิบห้าบวกแปด นะครับเท่ากับสี่สิบสาม ใส่ไปเลยครับสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกสองนะครับเป็นหก นะครับสาม สี่ หกนะครับคือสูตรที่หนึ่งทีนี้เรามามองสูตรที่สองกันห้าบวกห้าเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองเป็นสาม นะครับ ฉะนั้นเนี่ยตัวเลขนะครับเราได้เลขสาม นะครับเลขสาม คู่เดียว Apple ก็จะวงให้เลยถ้ามันได้คู่เดียวอย่างนี้นะครับผลรางวัลนะครับเลขสองตัวล่างนะครับงวดที่สามออก แปด สาม นะครับสูตรของเราเข้าเป็นงวดที่สามนะครับในส่วนของหลักหน่วย อ่าทีนี้มาดูงวดที่สี่กันนะครับผมนะหมื่นบวกพันก็คือสามบวกเก้าเป็นสิบสอง สิบสองบวกสามนะครับเป็นสิบห้า สิบห้าบวกห้าเท่ากับยี่สิบ ยี่สิบบวกแปด ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกแปดนะครับสามสิบหก สามสิบหกนี่เราใส่หกนะครับให้นำเฉพาะหลักหน่วยมาลง หกตัวนี้เราจะเพิ่มไปหนึ่งแต้มหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า นะครับหก เจ็ด เก้านะครับคือสูตรที่หนึ่ง และทีนี้เรามาคำนวณสูตรที่สอง สามบวกสามเป็นหกใส่ไปครับ หกบวกหนึ่งนะครับเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้าเอาละครับทีนี้ถ้ามันชนอย่างนี้ในกรณีที่ว่าชนสามตัว Apple จะยังไม่คำนวณอาจจะยังไม่วงกลมให้นะครับทีนี้เราก็ต้องมาลุ้นดูว่าระหว่างเลขหกเลขเจ็ดเลขเก้านะครับผมหลักหน่วยของเราตัวไหนจะเข้ามาดูครับ ผลรางวัลนะครับสองตัวล่างออก สามหก นะครับถ้าสามหกอย่างนี้เราเข้าเลขหกนะครับทุกท่าน เราเข้าเลขหก เห็นไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยตัวหลักหน่วยของเรานะครับยังทำงานมาเป็นงวดที่สี่ นะครับผมหวังว่าแนวทางที่แอดเปิลให้นะครับจะเป็นอีกหนึ่งแนวทางช่องทางนะครับให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับเพื่อนำไปเล่นหรือนำไปใช้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าสมาชิกชอบหรือไม่ชอบนะครับเพราะแนวทางที่แอดเปิลให้เป็นเพียงแนวทางในการคำนวณในเชิงคณิตศาสตร์นะครับผิดถูกยังไงก็ต้องขอกราบอภัยไว้ด้วยณตรงนี้นะครับ มาดูนะครับงวดถัดมานะครับหนึ่งบวกเก้าเป็นสิบ สิบบวกหกเป็นสิบหก สิบหกบวกแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสาม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสามเท่ากับสามสิบใส่ศูนย์นะครับ สามบวกสามนะครับเป็นหก นะครับหกบวกแปด สิบสี่ สิบสี่บวกหกเท่ากับยี่สิบ ยี่สิบบวกเก้าได้ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า บวกหนึ่งเท่ากับสามสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองนะครับเป็นสาม นี่ครับ ฉะนั้นเรามาดูงวดที่สอง หกบวกหกนะครับเป็นสิบสอง สองบวกหนึ่ง นะครับเป็นสาม สามบวกสอง นะครับเป็นห้า นี่ครับ ฉะนั้นนะครับตัวเลขที่เราได้ นะครับได้คู่สามผลรางวัลนะครับสองตัวล่างออกเก้าสองนี่ครับหลุดแล้วครับ สูตรเรากลับมาหลุดแล้ว นะครับเราได้เฉพาะหลักหน่วยสูตรที่สองนั่นเอง นะครับสูตรนี้เราหลุด นะครับเห็นไหมครับเราได้คู่สามเรายังหลุดเลยฉะนั้นเนี่ยตัวเลขนะครับผิดถูกตรงนี้แอดเปิ้ลก็ต้องขออภัยไปด้วยนะครับเพราะว่าสูตรเรานะครับมีทั้งเข้าทั้งหลุดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะทั้งนี้ทั้งนั้นดูง่ายๆนะครับวิธีคิด วิธีคิดนะครับอ่ะ เราได้คู่หนึ่ง สองงวด สามงวด นะครับและสี่งวด ทีนี้เรามาหลุดงวดที่ห้าแต่ถ้าในกรณีที่ว่า ให้สมาชิกเพิ่มตัวนี้ เราไม่ต้องจำเป็นต้องบวกสองก็ได้ นะครับสังเกตดูนะครับสูตรแรก สูตรแรกเนี่ยเราจะจับได้เฉพาะตัวแรกเท่านั้น นี่ครับฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราบวกหนึ่งไปเลยก็ได้ นะเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกหนึ่งนะครับอ่ะง่ายๆเลยเป็นเก้า นะครับกาไปเลยครับ เป็นเก้า นี่ครับเอาสูตรนี้เลยก็ได้ เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าใส่เก้าไปสูตรที่สองนะครับสองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ใส่สี่ไปครับ นี่ง่ายเลย เห็นไหมครับ สูตรที่สามนะครับสามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้าเราเพิ่มมาอย่างละหนึ่งแต้มก็ได้ เห็นไหมครับถัดมานะครับหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด นี่ใส่เลขแปด ก็เข้าเหมือนเดิมถัดมานะครับศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองเห็นไหมครับถ้าสมมุติว่าบวกสองเนี่ย ถ้าสมมุติว่าบวกสองนะครับเราได้คู่สองนะเห็นไหม เราได้คู่สองมางวดนี้ยังไม่หลุดด้วยซ้ำ ฉะนั้นเนี่ยให้เราเพิ่มไปอย่างละหนึ่งแต้มก็ได้ นะครับเอาผมจะเพิ่มไปอย่างละหนึ่งแต้มนะอ่ะทีนี้ถ้าสมมุติว่าเพิ่มไปอย่างละหนึ่งแต้ม เรามาดูสูตรงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภา นะครับเราจะได้ตัวไหนมาดูกันนะครับ แปดบวกศูนย์ได้แปด แปดบวกห้า สิบสาม สิบสามบวกเก้า ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกเก้า สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกเก้า สี่สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง นี่ครับศูนย์ หนึ่ง สองคือสูตรที่หนึ่งแล้วทีนี้มาดูสูตรที่สอง ห้าบวกห้าเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองนะครับเป็นสาม นี่ครับ ฉะนั้นเนี่ยตัวหลักหน่วยล่างเนี่ยเห็นไหมครับเราได้แค่สองตัวก็คือคู่หนึ่งกับคู่อ่า คู่หนึ่งกับคู่ศูนย์ นี่ครับหนึ่งกพหกห้า เราได้ตัวเลขที่ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แล้วทีนี้เนี่ย <coughs> ถ้าศูนย์ หนึ่ง สอง สามหลักสิบล่างของเราได้แปดกับ เก้า ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยว แอปเปิล นะครับจะจับคู่ให้เลย มา จับคู่หลักสิบหน่วยล่าง นะครับจับคู่หลักสิบหน่วยล่างมาครับ ใครที่ชมคลิปนี้หาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับถ้าชอบหลักสิบ นี่ครับ หลักสิบหลักหน่วย นี่ครับ หลักสิบนะครับเราได้คู่แปดกับคู่เก้านะเปิ้ลจัดให้ก่อนคู่แปดกับคู่เก้านะครับฉะนั้นเนี่ยเราใส่เลยครับ แปด กับเก้าแล้วทีนี้หลักหน่วยของเราเมื่อกี้นี้ เราได้ คู่ศูนย์กับคู่หนึ่ง นะครับเราได้ศูนย์กับหนึ่งฉะนั้นถ้าตัวนี้บวกสองก็จะเป็นสามฉะนั้น Apple จะวางหลักหน่วยไว้ที่ศูนย์ หนึ่ง สามนะครับใส่เลยครับหลักหน่วยของเราได้ที่ศูนย์ หนึ่ง สามนะครับสามตัวนี้มาจากไหน อ่ะ สามตัวนี้นะครับถ้าสมมุติว่า Apple เพิ่มไปสองแต้มตัวนี้จะเป็นสามแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสูตรกำลังเดินนี้ Apple จะเพิ่มไปอย่างละหนึ่งแต้ม มันมีหนึ่งแต้มกับสองแต้ม นะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าตัวนี้เราเพิ่มไปสองแต้มก็จะเป็นสาม สามก็นั่นก็หมายความว่าศูนย์ หนึ่ง สามเราชนฉะนั้นมันจะไม่มากเลยครับไม่มากเนาะหลักหน่วย Apple วางไว้ที่ศูนย์ หนึ่ง สามเนาะทีนี้จับคู่ แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม นะครับเก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง และเก้า สาม นี่ครับ ชุดลอตเตอรี่นะครับให้เพื่อนสมาชิกนะครับ ให้เพื่อนสมาชิกนะครับหาลอตเตอรี่ไว้ ชุดลอตเตอรี่นะครับงวดประจำวันที่หนึ่งกพ หกห้านะครับชุดคำว่าชุดลอตเตอรี่นะครับตัวเลขบางครั้งอาจจะวิ่งออกบนตรงนี้ไม่มีใครรู้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสูตรเป็นสูตรของล่างนะครับเป็นสูตรล่างแนวทางที่แอปเปิลให้นะครับหวังว่าจะถูกอกถูกใจกับเพื่อนสมาชิกทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับไม่มากก็น้อยฉะนั้นนะครับชุดลอตเตอรี่ใครที่ชื่นชอบนะครับระหว่าง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เป็นเลขหกชุดตรงฉะนั้นใครที่ชื่นชอบนะครับก็ให้หาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับผมแนวทางที่กระผมให้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับก็หวังว่าจะนะครับจะถูกอกถูกใจ นะครับเพื่อนสมาชิกหลายๆคน นะครับโดยเฉพาะนะครับนี่ครับ เลขวิ่งบนล่างนะครับ เราวันที่หนึ่งกุมภาเนี่ยเราได้แปดกับสามนะครับที่ผมลงให้ก่อนหน้านี้ นะครับเราได้แปดกับสาม นะครับแปดกับสามถ้าสมมุติว่าแปดกับสามมาจริงๆเนี่ย ถ้าสามมาเราจะได้แปด สาม เก้า สามแต่ถ้าแปดมานี่แถวนี้เลยแปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สามนี่ครับปัญหามันอยู่ตรงนี้นะครับแปดถ้าแปดมาจริงๆถ้าเก้า สามมาจริงๆมันจะอยู่แค่นี้จริงๆนะครับฉะนั้นใครที่ชื่นชอบในชุดสองตัวที่แอดเปิลจับให้นะครับก็นำไปซื้อลอตเตอรี่กันไว้นะครับส่วนใครที่ชอบนะครับหลักสิบ ก็ให้นำหลักสิบระหว่างแปดกับเก้าไปเล่นใครที่ชื่นชอบหลักหน่วยก็ให้นำศูนย์กับหนึ่งกับสอง สามไปเล่นเท่านั้นนะครับก็คลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนสมาชิก วี ไอ พี นะครับเดี๋ยววันนี้จะไล่ส่งชุดสามตัวให้ นะครับ วี ไอ พี จะไล่ส่งชุดนะครับสามตัวให้ นะครับส่วน เลขวิ่ง นะครับได้หนึ่งกับสองเข้าบนล่าง นะครับวันนี้คาดว่าจะส่งแล้วเสร็จนะครับส่งไปแล้วเสร็จไปแล้วครึ่งหนึ่ง นะครับและก็ชุด สองตัว สองตัวรับไปแล้วนะครับ วี ไอ พี สองตัวรับไปแล้ว นะครับ วี ไอ พี ก็คือชุดนี้หกตัวเท่านั้น นะครับหกตัวแล้วหวังว่า จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนสมาชิกไม่มากก็น้อย นะครับ หลายท่านคงเห็นแล้วนะครับชุดสองตัวชุดนี้ที่ผมส่งให้นะครับ วี ไอ พี แล้วมาดูกับชุด อ่าสิบหน่วย นะครับแล้วก็มาดูกับชุดสิบหน่วยบนล่าง นะครับเลขชนเลขคงมีชนนะครับจะเน้นตัวไหนนั้นใครที่อยากจะรู้ว่าชนตัวไหนนะครับก็สมัครกันเข้ามายังเปิดรับอยู่นะครับสมัครณที่นี้ก็คือสมัครห้าร้อยบาทตลอดชีพนะครับเราไม่บังคับนะครับกับผมไม่บังคับว่า ท่านจะต้องสมัครหรือไม่สมัครนะครับเพียงแต่ว่าแนวทางที่แอดเปิลให้สมัครเข้ามาเราจะ คัดชุดเน้นให้นะครับก็คือชุดตัดดับชุดสรุปเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับทีนี้ถ้า Apple ส่งชุดสรุปให้แล้วรอรับชุดนี้เลยครับ วี ไอ พี ชุด วี ไอ พี ชุดสรุปชุดเน้น รอรับได้เลยนะครับงวดที่แล้วพลาดเสียดายน่าจะเป็นหนึ่งตัวนี้ก็น่าจะเป็นเก้าพลาดไปแต้มเดียวชุดสามตัวเอาละครับสำหรับใครที่ยังอยากจะสมัครนะครับสมัครกันเข้ามานะครับแล้วก็ส่งสลิปมาที่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก สี่ สาม สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง หก หนึ่ง วันนี้มีหวยลาววันนี้มีหวยลาวนะครับสมาชิกท่านไหนที่ แอท เอ พี เจ็ดเจ็ด รอรับหวยลาว ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ครับผมลาไปก่อนสวัสดีครับ